สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมา ทดลองดาบยูบาชิริกันนะ เป็น ดาบยูบาชิริของโดโรโนอาโซโลซึ่งผมได้มานานละ สนิมมันกินนี่ผมไปทำความสะอาดมาลายคลื่นอะไรพวกนี้มันหายหมดแล้ว มันเป็นดาบเหล็ก นี่ วันนี้ผมจะมาทดลอง ความ แรงของมันว่า มันจะสามารถทำแก้วแตกหรือทำแก้วอะไรได้ไหม นี่ เป็นเหล็กนะ เป็นเหล็กเลย อ่ะ ตัว detail ดาบเป็นแบบนี้นี่ อ่า โอเค อันนี้เป็นแก้วน้ำสามแก้วนะ คือผมจะลองมาฟัน ให้ดูกัน จะลองกันนะ จะลอง สาม สอง หนึ่ง โอ้โห โอ้โห คน โอ้โห แตก โอ้โห ไม่น่าเชื่อ ขนาดดาบไม่คมนะเนี่ย ไม่น่าเชื่อ พอพอเช็ดด้วย เดี๋ยวต้องหาอะไรมาเช็ดก่อน เดี๋ยวขึ้นสนิมหมด เดี๋ยวก่อน ดาบเปียกด้วยนะเนี่ย อย่าให้มันโดนน้ำนะมันเป็นสนิมแน่นอนเลยอะ โอ้โห ปอกก็เป็นน้ำหมดเลย ไอ้บ้าเอ้ย ก็ทดลองไปเรื่อยนะ โอเค จบ